ส่งเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่โทรมาอยากคุย
อ๋อ
กับเจ๊เล็กแล้วเจ๊เล็กไม่ว่างบอกนี่น้อยหน่าเอง <laughs> แต่แฟนพันธุ์แท้
อืม เขาดูจากประเทศลาวไง
จ้า
โหตัวเราเลยนะข้ามมาเลยนะ
ได้โทรมา
โอ้ปลาเงี้ยนมีปลาเงี้ยนด้วย
จ้าไม่เยอะหรอก
แอบถ่ายข้างหลังดีกว่านี่
เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเนี่ย4 ลูก 5 ลูกนะมะนาวเนี่ยที่ตัดเนี่ย
เปิด 3ครกเลยนะฮะนี่ครับทำรอบวงแล้ววันนี้3ครก
น้ำยำเข้มข้น
มีปลาเงี้ยนมี
ให้คุณพ่อทานใช่ไหมจ๊ะ
ตำ
ใช่ค่ะเอา
จะไม่ใส่น้ำตาลเลย
กุ้งสด มะระ
จ้ะ
เดี๋ยวจะ ไป
ปากอ้าไปเลย
เดี๋ยวจะไปหวานถั่วตัด
จ้ะ เอาเผ็ดปากอ้าไปเลยพอละนะ จะตักข้าวถั่วที่มันเป็นถั่วที่ต้องขายกันเป็นหวานด้วย น้ำลายไหลแล้วเหรอน้องแฟน
ไม่ไม่ผมไม่ชอบ
ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อหนูไม่เผ็ดหรอกแหม รักห่วงพ่อเข้ามาอีก
ไม่ใช่ อยากให้เผ็ด
อ๋ออยากพ่อเผ็ดๆใช่ไหม
อยากให้เผ็ดเผ็ด
บางคนบอกเจ๊เล็กทำไมไม่ยอมตัดปลาให้มันเล็กไม่เอาหรอก เล็กๆไม่น่ากินหรอก
อือฮึ
เล็กๆเกินไม่น่ากินหรอกคุณโจนะ
ใช่ครับ
ใส่เป็นชิ้นแบบเนี้ย
ใส่เป็นตอนไปเลย
พี่เสร็จได้เลยจะไม่นานรับประกัน เดี๋ยวจะวิ่งยำ
อืม
พอวิ่งยำแล้วมันก็ไว
เท่าไหร่คะของหนู
กินนี่
7 3 21อ้อมีล้ามีล้า
มีล้าใช่ใช่มีล้าเดี๋ยวลืมล้าเลย
มีร้านด้วย
เป็นล้า
2 4 6 8 10
มีล้านี้จะเอาเผ็ดปานกลางหรือแซ่บหน่อย
200 ยำอะไรเผ็ดปานกลางค่ะ
ได้ได้ จ้ะ
มีล้าด้วยอย่าลืมล้า
นี่แหละใบแล้ว
ของผมถ้ามีโอกาสทำได้เลยนะหิว
ได้คุณโจได้คุณโจ
<laughs>
คุณโจเกาเหลาตะลิงปิงใส่อะไร
ก็เหลาตะลิงปิง ก็แค่นั้นนะ
แค่นั้นรู้เรื่อง
ครับ
ยำตะลิงปิงใส่ปลาร้าไหมคุณโจ
ครับ ใส่ได้ครับได้
ได้
ยำเกาเหลาตะลิงปิง แต่ตะลิงปิงเยอะๆแซ่บๆแล้วนาถ่ายคลิปบอกให้อีกแล้วเหรอ
ใช่ น่าเห็นแล้ว บ้านน้องกราฟลูกหาน้อยหนาเลยลูก
แอบคนชอบแกล้งแกไปเอา ภาพแกมาลง
210 บาทบ้านน้องกราฟลูก
เอาผักก่อนน้องแฟงสิ
หนูแป๊บนะลูกนะ ของลูกชื่ออะไรลูก น้องเล็ก โอเค
น้องเล็กน้องเล็กชื่อเหมือนกันแหละ
ชื่อเหมือนเจ้าของร้าน
ใช่ ชื่อแบบนี้เขาทำไมเยอะจังอะนะเขาไม่รู้จะตั้งอะไรอะนะ
ชื่อเดียวกับเจ้าของร้านเดี๋ยวแถมมะม่วงไป3
<laughs>
เส้นนะ
แถมสามเส้น
ไป
แถมเยอะจังเลย
น้องคะเอานำบัตรพี่เล็กไปนะคะ
หมดแล้วค่ะ
จ้ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ
เชื่อไหมคงลืมแบบมาทีแรกว่าอยากจะถ่ายรูปกับหนูไปแล้วได้ของ
<laughs>
น้องกัดแยกน้ำทั้งคู่ยำปูม้าปลาร้ากุ้งสด โอดมองปูดองโอเค
โคตรม่วงปูดอง
น้องเล็กนี่มาจากที่ไหนเนี่ยลูก
หัวหินอ๋อมาไกลมาก
แล้วลูกมาเที่ยวที่นี่เหรอ จ้ะ
ตั้งใจมากินยำ
เราตั้งใจมารอหรือเปล่านะลูก
พอดีดูคลิปนะฮะพอดีดูคลิปก็เลยอยากกินนะฮะ
<laughs> โทษนะคะพี่เดี๋ยวตีค่ะ
ช่องฮะชีเน่ฮะ
หนูเอานามบัตรพี่เล็กไปนะลูก มาด้านนี้ลูกมาหยิบเอา แล้วลูกนะจะไม่ต้องมาคอยนาน ถึงคนเยอะลูกเดินบึ่งมาเลยบอกเจ๊เล็กหนูโทรมาแล้วนะลูกนะ
ครับ
ถ้าเจ๊เล็กติดบินใครที่สัญญาไว้หน้าร้าน 2-3 ใบเดี๋ยวก็ทำให้ลูก
โอ้ยตรงนี้ไม่ร้อน
จ้า
เออไม่น่า
ปกติหนูไม่กางหรอร่มมาเห็นอย่างเงี้ยลูกหนูเขาร้อน
ครับ
หนูกางให้ลูก
จริงบอกกันไม่รู้
จริงๆคุณโจก็เคยเห็นอยู่ตอนบ้าๆนะ
ตัวเองก็ได้ด้วยแหละ
ปูม้าปลาร้ากุ้งสดเลยจ้ะน้องเล็กเผ็ดพอดีไหมลูก
ระวังตัวดำนะ <laughs>
เผ็ดปานกลางนะ
กลัวจะดำไม่เลยหรอก ผิวยิ่งดำขาวๆอยู่ด้วย
เดี๋ยวจะปรุงทำให้ลืมเดี๋ยว หนูนะดำหนูไม่กลัวหรอกหนูกลัวลูกหนูไม่มีกิน
ใช
ห่นูจะรีบจัดร้านจะรีบขายของ น้อยหนานะลูกของพี่เล็กที่ยืนข้างหน้าลูกเลย120 บาท เดี๋ยวจะต่อคุณป้าสมศรีแล้วค่ะ จ้าลูก คุณป้ายืนได้แค่ตรงนั้นแหละ
น่าจะดูยำปูจืด
เพราะ จ้าจ้า 120 เพราะ <laughs> เดี๋ยวหนูชนไม่อะไรละหนูไว น่าทานคุณป้า น้อยนา น่าทานทุกอย่างคุณป้าทานปูแป้นเป็นไหมคะช่วงนี้ปูแป้นเริ่มออกปูแป้นอร่อยมันเหลือง
อืม
ได้ค่ะคุณป้าเดี๋ยวทานไม่หมดมาให้ห่อกลับบ้านนะ ไปลูก ไม่มีลูก เดี๋ยวแม่ใส่โคตรม่วงทั้งคู่ลูกใส่อะไรก็ได้นะใส่ถุงไหนก็ได้ แยกใครไม่ใครยังไม่ทานยินดีแยกฟังหนูให้ดีนะ แล้วไม่ต้องเกรงใจหนูร้านนี้ห้ามเกรงใจแม่ค้า แต่หนูว่าเกรงใจลูกค้า
อืมฮึ
ไม่คือบางคนน่ะที่เขาชอบยำเลยเขาชอบฉ่ำๆเขาชอบแบบอุ้ยน้ำยำออกเข้าเนื้ออะไรของเขาน่ะได้หมด ไปลูก น้องเล็กพี่เล็กขอบคุณนะลูกนะ คุณป้าสมศรี รวมมิตรทะเลสุกหรือสดคะ สุกหนึ่งยำนางรมหนึ่ง แล้วก็ปูแป้นหนึ่ง เผ็ดเผ็ดพอดีพอดี เอาแต่มะม่วงทั้งหมด เดี๋ยวทั้งหมดคือไม่ใส่มะม่วงเลยทำเป็นสไตล์เกาเหลานะคะโอเค เกาเหลา อ๋อคุณโจโอ้เดี๋ยวเสร็จนี้คุณโจนะ
หืม ได้ครับ
โอเค ตาย
ลืมคนข้างหลัง
ไม่คุณโจนี่นะ
พอดีวันนี้เปรี้ยวปากอยากกินมาก
คุณโจแต่ก่อนเขาก็ไม่เป็นคนพิเศษหรอกเขามาทำให้หนูดังขึ้นหนูก็เลยเอาเขามาเป็นคนพิเศษขึ้นหน่อย
อืม ครับ
จ้ะ ตามหลักไม่สเปคเลยไม่รอ
อืม
หนูชอบผู้ชายผิวดำๆ
บึกบึนใช่ไหม
แก่ขาวเกิน <laughs> คุณโจตัวเล็กไปชอบตัวใหญ่ๆ
ชอบแบบบึกบึนเลย โอ้
สไตล์เกาเหลาทำคุณป้า100ทั้งหมด เมนูเกาเหลา เกาเหลาเหมือนเราอ่ะจะไม่ใส่นั่นแต่เราจะดีดเครื่องขึ้นมาพี่นึกภาพออกไหม
อืม
ดีดเครื่องขึ้นมา สังเกตไหมร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะเกาเหลาจะแพงกว่าก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับ มันได้เนื้อไง
ได้ทั้งหมดเลยจ้าแล้วใส่ของนะไม่ขี้เหนียว เอาให้ทานให้ปากเหลืองเลยแหละปูแป้นเนี่ย
อืม
คุณอามาด้วยกันทั้งหมดไหมคะ
มาเนี่ยมา
อ๋อ แล้วไม่เบียดให้เพื่อนนั่งหลบแดดเลยแซวแซว เนี่ย100ไม่ขายแพงหรอก บอกแล้ววันได้ไม่กำไรไม่กี่บาทให้อยู่ได้พอ
อืม มีลูกค้าติดเยอะๆอ่ะแล้วลูกค้าเยอะ
ให้ จ้า วันไหนเหนื่อยก็พัก พอหายเหนื่อยก็กลับมาสู้กันใหม่ อะไรก็ได้ให้ลูกไม่ท้องเสีย หนูนะกินอะไรหนูระวัง กลัวท้องเสีย เดี๋ยวคุณลุงปลาเผ็ด
สามครกครับ
มันปรุงแตกต่างกันไม่งั้นหนูใส่เหมือนกันไปหมด ไม่ได้เดี๋ยวลืมน้ำปลาน้ำตาล
ๆกินน้ำลายโอ้ยเจ๊เอ้ยหอย
มาดูกระถินดูผักให้คุณป้านิดนะลูก อ๋อรู้เรื่อง เราก็มีสูตรทำไม่เหมือนกันแล้วหนูทำไม่เคยมีลูกค้าพูดว่าคาวนะ บางคนเขาชอบให้ใส่พริกเผาเขาก็บอก บางคนก็ไม่ชอบหรอกเพราะว่ามันหวานมัน อันนี้โรยหอมเจียวพี่100น่ากิน เห็นไหมน้ำยำออกนะหนู เนี่ยชื่นชมเลย น่ากินทั้งหมด
มันร้อน
อันนี้จะไปอยู่ในโหมดชื่อเกาเหลา เนี่ย
อืม
สีพริกไม่เผ็ดหรอกเผ็ด แห้งกระสบผสมกัน โอ้ย หนูอะนะ เชื่อไหมลูกค้ามากัน2 คนน่ะบางทีสั่งกันไปห้าอย่าง อยู่กรุงเทพพอกลับกรุงเทพ คุณสามีออกเวรมาจากกรุงเทพนะคะคุณภรรยาชวนมา มีเครื่องเคยมาวันอาทิตย์แล้วหนูไม่มาไง ต้องมาให้ได้ หอมเนี่ยปูแป้นเนี่ย ระวังนะลูก นิดหนึ่ง
ต้องถ่ายรูปไว้ว่าเนี่ยลุงโตไม่มีอะไรตั้งหน้าปก
เอาไปลูกไป
เออถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยนี่ อันนั้นไม่ถ่ายแล้ว
มา
อ๋อถ่ายแล้วใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวส่งให้ลุงโจ แบงก์กรุงเทพเดี๋ยวนะคะแป๊บ อันนี้มารอแทบแย่เนี่ยโทรมาเนี่ย ขอให้คุณโจด้วย แป๊บนะคะ
ครับ
บอกเลยรักทุกคน ได้ลูกมาที่ร้านนั่งเลยคุณโจทานหมดไหมเนี่ย
นี่ ฮะ
กินหมดไหม
ไม่หมดเอาครึ่งเดียว
ได้
มาแบ่งคนอื่นด้วย
ค่ะ สงสัยเหมือนจะมีใครมาหา
หน้าใบหน้า
หล่นไปแล้วอันเห็ด
เราแรงตาเองใต้โคนเกินไปหมด
โอ้มันนิ่มๆคุณโจนี่ไม่ชอบกินแครอทก็ไม่ใส่นะ
ครับ
แล้วตกลงเอาแซ่บๆใส่ปลาร้าไหม
ใส่ได้ครับ
อือฮึ แล้วเอาอะไรผสมอีกไหมจ๊ะ
เอา
เราจะลงมือที่ถามเนี่ย
ไม่เอา เอาก่อนเราก็อันนั้นแหละ
ยำแค่นี้นะ
ครับ
เอาแค่ว่าพอหายอยากใช่ป่ะ
ใช่ใส่ลูกหนึ่ง
ไม่ใส่กุ้งสดไม่ใส่อะไร
ใส่ลูกหนึ่ง ใส่ดิเกาเหลาเกาเหลารวมอ่ะ
อ๋อ
เกาเหลารวมอ่ะ
โอเค เกาเหลารวมมิตรทะเล
เกาเหลารวมมิตรทะเลครับ
จ้ะ
นั่นแหละ
สไตล์เกาเหลา
ครับ
จะใส่ตะลิงปิงเนี่ย ดูคุยกันตั้งนานแล้วกว่าจะเข้าใจกัน
<laughs> เกาเหลารวมมิตร เออถ่ายรูปให้ด้วยนะ
สักครู่นะคะ ไม่เก็บให้ดีเต็มเนี่ยตอนนี้ร้านสวยค่ะ อีกขออีก3 ชั่วโมงเละ
เละไม่รู้ตรงไหนไปตรงไหนมั่งใช่ไหม
มัน
ก็อยู่ที่เดิมมันแหละอันนี้ครับตำแหน่งของเขาอยู่เหมือนเดิมนะ ตอนนี้ไม่มีแค่ ไหลบัวนะเท่านั้นครบ
ให้ใครคอมเมนต์ว่ามาให้เจ๊เล็กหาที่ดี
เกาเหลาใส่เนื้อปลาหน่อยก็ได้ใส่เนื้อปลาหน่อย
ใส่น้ำปลาหน่อยนะ
ไม่ใช่เนื้อปลานั่นน่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวใส่ทีหลังตั้งใจจะให้อยู่
ครับ อ๋อครับ
จ้ะ แกล้งให้คุณโจเหงื่อแตกเลยค่ะ
ครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเนี่ยเอาปูมาลงแล้วกำลังจะทำอยู่
ปูยำเดี๋ยวจะไปกินกับข้าว
จ้า
อันนี้เอาให้แม่ไว้ใส่ของ
ได้ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ ใครอยากได้แบบคุณโจนะคะ
วันนั้น วันนั้นดูเห็นแม่กำลังเด็ดปูมันเหลืองน่ากิน
ค่ะน่าทานน่าทาน
ป้าอยู่กรุงเทพรอน้ำลายหยดอยู่กรุงเทพ
ค่ะ คุณโจไป
ครับอืม
นะ ดูแลพี่โจ เรียกพี่โจ
นี่ครับ
มาคุณป้าเลยคุณป้าขาให้หนูยำแบบใส่ข้าวโพดมะม่วงหรือว่ายำคล้ายๆเกาเหลาปูอย่างเดียว
จะไปกินข้าว
ได้ จ้ะ
เพราะน้ำลายหยดมาจากกรุงเทพเมื่อวานซื้อ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เห็นมันเหลืองเห็นว่าดองเองใช่ปะ
ใช่จ้า
เออนั่นแหละ
ทอดมาขายที่บ้านเป็นๆเลย
ดองไป ลองไปกินกับข้าวอ่ะ
จ้า
จ้ะ
ป้าปกติเมนูเกาเหลาหนูจะขาย100ถ้าคุณป้ากลัวทานไม่หมด70หนูก็ทำให้ได้นะ
อ๋อได้ได้เอาคนเดียวอ่ะเอา 70 พอ
อ๋อโอเคงั้นไป70พอ
เกาเหลาตะลิงปิง สุดยอด ดูเนื้อปูก่อน
พอมาขายที่บ้านอ่ะเราก็เหมือนเราไม่ต้องไปซื้อต่อพ่อค้าคนกลางคงไม่แพง
ดูเนื้อกุ้งก่อนผมชิมนะ
นี่มือล้างก็ยังน้องมาหยิบ
น้
ใช่
ไอ้นี้
ำลายแตกเลย
เขาเอามาใส่กระป๋องมาเลย เอามาแบบสดๆ
ตัวมือล้างก็ยังก็ไม่ล้างด้วยนะ
นี่ก็ไม่กุ้งเนื้อปลา
หมดแล้วนะไม่รับออเดอร์ปลานะคะ ปลา
อือหือ
ป้าเชื่อหนูน้อยหน่าก็แฟนหนูชอบกินถ้าได้ลอง
แซ่บถูกใจ
ติดใจ
อ๋อมันดิบไม่กล้ากินของดิบอ่ะ
จ้ะเนี่ยก็เหมือนคุณป้าทานปูได้เนี่ยถ้าคุณป้าลองอาจจะติดใจ
หรออร่อย
จริง
ร้านนี้ใช่
ลองทานได้หรอ
ว่ามันดิบเลยไม่
ป้าอยากทานเผ็ดพอดีเผ็ดแซ่บ
เอาเผ็ดพอดีค่ะ กับเห็นแม่เขาตำปูมันเหลืองครก
เนื้อปลาก็แล้ว
เห็นแล้วอยากกิน
คะ
พี่ป๊าป๊า
เผ็ดไหม
เก็บข้าวไปแล้ว
จ้า
อุ้ยแต่บอก
อืม อืม ตรงนี้ต่างหาก ต้องใส่ถั่วตัดอย่างเงี้ยนะ นี่เกาเหลา
ไม่เค็มมาก
น้ำฉ่ำเลย ใครบอกไม่มีน้ำ
บอกลูกชายแล้วเดี๋ยวแม่กลับมา
ตับเปรี้ยวอร่อยมาก
ใส่กุ้งกระถั่ว
ไม่ต้อง
โอเค
ป๊าป๊าขอหนูให้หน่อย
ขอบคุณมากค่ะ
ปูล้วนๆ เอาไว้ใส่ของ พี่อ้อย
พี่อ้อย
ป๊าแต่อันนี้ให้หน่อย
ร้านนี้สั่งผสมกันได้นะ จากการกินอะไรสั่งได้ครับ
พี่อุ้มอยู่ไหนจ๊ะ โอเค พี่กุ้ง พี่ตุ๊กตา พี่เพียว
นี่น้ำมันใครบอกไม่มีน้ำเพียบ
ค่ะพี่อุ้ม
อืม
อ๋อโอเค ไม่อยากเผ็ดหยิบข้าวโพดทานสิลูก ได้ลูกได้ แล้วพอรอคิวนะก็บอกว่าให้หยิบกินนี่แหละจนถึงคิวเราจะเลิก ไปลูก ดูนะจานอะไรเงี้ยอร่อยไม่อร่อยก็ขายดี แล้วก็เลยรอคิว พี่อุ้มใส่เสื้อใส่ถุง ใส่เสื้อถุงไปด้วย
อือหือ บอกกินแล้วก็หยุดไม่ได้นะ สุดยอดเลยน้ำออกมาเต็มเลย ขอบคุณที่ติดตามชมครับตัวนี้จุดทเวชนะครับร้านส้มตำยำเจ๊เล็ก สุดยอดของความแซ่บครับ
แล้ว
เมืองสามอ่าวประจวบครับ
อะไรเงี้ยนะคะก็เลิกอะไรเงี้ยไม่หยุด พอ ถ้ายังติดมีวันหยุดอีกอาทิตย์จันทร์อะไรเงี้ยมันก็ใช้แหละ เก็บแรงไปพักวันอังคารไม่ต้องตกใจ